ชาวเน็ตจับผิดขนมเปี๊ยะของป๋าเทพขายได้วันละแสนย้อนแย้งกับภาพที่เห็นในโรงงาน กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก หลังจากที่ผู้ใช้ Facebook ทาทาโพสต์ภาพตั้งข้อสงสัยในกระบวนการผลิตขนมเปี๊ยะขั้นเทพของป๋าเทพโพงาม ที่เคยอ้างว่าขายได้วันละ 100,000 บาท ก่อนจะมีภาพโรงงานผลิตขนมเปี๊ยะของป๋าเทพที่หลุดออกมาจนเกิดเป็นข้อสงสัยจากชาวเน็ตว่าสามารถขายได้วันละ 100,000 บาทจริงหรือไม่ ผู้ใช้ Facebook ข้อความระบุว่ามาค่ะจำนวนแบบลวกๆ ขนมเปี๊ยะขั้นเทพของป๋าเทพข้อมูลตั้งต้นขนมเปี๊ยะป๋าเทพเฉลี่ยชิ้นละ 27.7 สตางค์ประมาณ 250 ใหญ่และหนักอยู่นะ จากข่าวขายได้วันละ 100,000 บาทขึ้นไป ดังนั้นจะต้องทำขนมเปี๊ยะทั้งหมด 3,610 ลูกต่อวัน สมมุติว่าคิดระยะเวลาในการทำแม็กซ์สุด 12 ชั่วโมงต่อวันจากสมการทั้งหมด จะต้องผลิตขนมเปี๊ยะตั้งแต่การปั้นไม่รวมการกวนไส้ จนจบที่การ้อม 300 ชิ้นต่อ 1 ชั่วโมงสำหรับไฟที่ 180 องศาปั้น 30 นาที อบ 30 นาที สมมุติอีกว่าเตาอบเตาหนึ่งใช้อบสำหรับ 100 ลูก ดังนั้นป๋าเทพจะต้องมีเตาอบมากกว่า หรือเท่ากับ 3 เตา ตรงนี้ไม่แน่ใจไม่เห็นเตาว่าจุจริงเท่าไหร่ จะต้องมีแรงงานไม่ต่ำกว่า 10 คนในการปั้นขนมเปี๊ยะ 300 ใน 30 นาที และต้องทำไม่หยุดตลอด 12 ชั่วโมง นี่ยังไม่รวมการเปลี่ยนกะหรือพักนะคะปลอแต่ภาพที่พวกดิฉันเห็นในโรงงานนั้น